เล่นเป็นคู่มันก็ช่วยกันได้ใช่ไหมคะ
ต้องแบบใช้ความสามัคคีด้วยครับ
ท้อได้ครับ แต่ห้ามถอยครับ
ก็สู้สุดๆแล้ว ได้เท่าไหนก็เท่านั้นนะครับครับผม
ออกซิเจนเข้าไปลึกๆนะครับ เยอะๆ จะได้แบบผ่อนคลายลง
ทุกช็อตมันเป็น ranking ครับ
ถ้าหลุมไหนที่ต้องสู้ก็ต้องสู้
มีสิทธิ์พลิกกันได้หมดครับ
นักกอล์ฟที่มีชื่อเสียงของประเทศไทยวันนี้ที่ผ่าน ลิโพ กอล์ฟทีมเนี่ยเป็นที่รู้จัก ทั้งผู้ชายและผู้หญิงนะ
นักกอล์ฟ ที่เราได้สนับสนุนตั้งแต่ระดับเยาวชนขึ้นมาเนี่ย จะทำให้สร้างนักกอล์ฟในระดับมืออาชีพ ไปสู่ระดับโลกได้
รายการนี้เป็นรายการที่ดีมาก เป็นรายการที่ นักกอล์ฟสมัครเล่นเนี่ยสามารถเรียนรู้ ประสบการณ์จากนักกอล์ฟอาชีพ ทั้งวิธีการเล่น วิธีการคิด วิธีการวางแผน รวมทั้งสภาพจิตใจ